สวัสดีครับ กลับมาพบกับ พาโบ Channel Channel ที่จะพาทุกคนไปช็อปชิมชิลอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยน้องเอ็มก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ เป็นเจ้าตัวนี้เลย Xiaomi Jordan and Judy นะครับ เป็นเครื่องทำความสะอาดผิวในราคาหลักร้อย แต่ทำความสะอาดผิวได้เท่ากับราคาหลักพันนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปทดสอบกันนะครับ ว่าผลิตภัณฑ์เจ้าตัวนี้เนี่ยจะใช้ดีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ผลิตภัณฑ์เจ้า Xiaomi นะครับ Jordan Judy มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดใช้กันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราต้องเปิดตัวสลักตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวสลักตัวนี้มันจะเปิดยากนิดนึงนะครับ ถ้าใครแบบว่า ทำเล็บมาเนี่ยแนะนำให้ใช้เอ่ออะไรแข็งๆนะครับ ในการดันดันลงมาก่อนนะครับ ตรงนี้ครับ มันจะเปิดยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวเอ็มลองใช้เล็บแกะลงไปนิดนึง เนี่ยมันจะแกะยากนิดนึง พอเราแกะเสร็จตัวล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะเปิดได้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค ข้างในก็จะมีเจ้าเครื่องตัวทำความสะอาดผิวนะครับ เจ้า Xiaomi Jordan Judy นะครับ แล้วก็จะมีตัวคู่มือการใช้อยู่ด้านในนะครับ คู่มือการใช้เนี่ยมันก็จะมีทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะอธิบายเกี่ยวกับว่า product เนี้ยมันจะใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็วิธีการเอ่อใส่ถ่านแล้วก็วิธีการใช้ต่างๆนะครับ ว่าใช้ยังไงนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยหลังจากที่เราสัมผัสนะครับ มันจะรู้สึกถึงความยืดหยุ่นแล้วก็นุ่มมากๆเลยนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสองด้านนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นแปรงที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ แปรงด้านนี้นะครับ ไว้ทำความสะอาดผิวบริเวณที่เราต้องการทำความสะอาดผิวแบบ บริเวณขนาดใหญ่นะครับ เช่นบริเวณผิวลำตัวของเรานะครับ จะใช้ด้านนี้นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้ที่จะมีครึ่งเดียวนะครับ ก็จะเป็นแปรงแบบละเอียดนะครับ ขนนุ่มนะครับ ไว้ใช้กับบริเวณผิวหน้าของเรานะครับ แล้วก็จะมีบริเวณตรงนี้ ตรงปลายตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะไว้ใช้กับบริเวณที่เป็นซอกเอ่อจมูก หรือว่าบริเวณเอ่อตรงซอกตาของเรานะครับ มันจะทำความสะอาดผิวได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ จะเป็น เอ่อใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่านถ่านก็จะเป็นถ่านแบบ เอ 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 นะครับ สาม เอ นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูตัวนี้กันเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราเราหมุนตามลูกศรนะครับ หมุนตามลูกศรเนาะ เปิดปุ๊บ ออกมา อุ้ยแอบแกะยากเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่า พอเราเปิดมาแล้วนะครับ เห็นไหมเราก็จะเห็นข้างในนะครับ แล้วก็เราจะใช้ใช้ถ่านนะครับ ใช้ถ่าน เอ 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 นะครับ ตัวนี้เลย ถ่าน เอ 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 เห็นไหมเอ่ย เอ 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 ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ ตรงนี้ต้องดูดีๆนะครับ ให้มันตรงร่องนะครับ ไม่งั้นมันจะปิดไม่ได้เนาะ ต้องดูร่องดีๆนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็กดเลื่อนให้มันล็อกเข้าไปนะครับ ส่วนชิ้นนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันจะกันน้ำระดับระดับ ไอ พี หก นะครับ ก็แค่แบบว่าน้ำผ่านนะครับ อาจจะแบบไปจุ่มน้ำไม่ได้นานเนาะ อันนี้แค่กันน้ำเฉยๆ กันน้ำเฉยๆนะครับ แค่ล้างทำความสะอาด แต่ไม่แนะนำให้ไปแช่น้ำนะครับ แล้วก็พอใช้เสร็จแล้วแล้วก็เอ่อเช็ดให้แห้งแล้วก็ตากไว้ให้แห้ง หรือว่าเก็บไว้ในกล่องนี้ก็ได้นะครับ โอเค หลังจากที่เราเอ่อรู้เกี่ยวกับการใช้งานในเบื้องต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบกันนะครับว่าตัวนี้เนี่ยจะทำความสะอาดได้ล้ำลึกจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้น้องเอ็มก็จะมีวิธีการทดสอบง่ายๆเลยโดยการใช้ลิปสติกนะครับ ปาดไปบนผิวนะครับ แล้วก็ใช้ โฟมล้างหน้าที่ใช้อยู่ในในทุกๆวันนะครับ ลองทำความสะอาดดูเนาะว่ามันจะออกหรือเปล่า แล้วก็ดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันในห้องน้ำเลยนะครับ
มาอยู่ในห้องน้ำกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเลยนะครับ ว่าผลิตภัณฑ์เจ้า xiaomi jordanandjudy เนี่ยจะสามารถทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกหรือเปล่านะครับ วันนี้เนี่ยน้องเอ็มก็จะใช้เป็นลิปสติกของ แม็ก นะครับ เป็นเนื้อ matte นะครับ ก็ทาไปบนผิวหน้าเลยนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบนะครับ ทาทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝั่งที่ทาลิปสติกบนผิวหน้ากับ ด้านหนึ่งจะใช้เครื่องเจ้า xiaomi กับอีกข้างหนึ่งล้างปกติมันจะออกหรือเปล่านะครับ โอเค ปาดไปอย่างนี้เลยเนาะ ปาดไปอย่างนี้
นะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างนี้ก็จะเป็นข้างที่ใช้เจ้า xiaomi jordanandjudy นะครับ แล้วก็ข้างนี้จะเป็นข้างที่ล้างด้วยมือปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับ ว่าข้างที่ทำความสะอาดด้วยเจ้า xiaomi เนี่ยจะสามารถทำความสะอาดคราบลิปสติกออกหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะ ข้างนี้นะครับ ข้างที่ใช้เจ้า xiaomi จะเห็นว่าไม่มีคราบลิปสติกเลยนะครับ เนี่ยค่อนข้างที่จะสะอาดมากจับแล้วผิวมันจะลื่นมากเลยครับเนี่ยไม่มี แต่ข้างเนี้ย ที่เราล้างด้วยมือเปล่าๆเนี่ยเห็นไหมฮะ มันยังมีคราบลิปสติกติดอยู่ เนี่ยมันเหมือนไม่ออกเลยอะ แล้วเป็นลิปสติกเนื้อ matte ด้วยนะครับของแม็ก เนี่ย ไม่ออกนะครับข้างนี้ออกเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับผลิตภัณฑ์เจ้า xiaomi jordanandjudy เครื่องทำความสะอาดผิวในราคาหลักร้อย แต่ให้ผลลัพธ์ในราคาหลักพันนะครับ เจ้าตัวนี้ถ้าน้องเอ็มให้คะแนนให้ สิบ เต็ม สิบ ไปเลยนะครับ เพื่อนๆที่ใช้ผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนอยู่ หรือว่าใช้แบรนด์ไหนอยู่นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สามารถแชร์กันได้เลยนะครับ หรือว่าใช้รุ่นเหมือนน้องเอ็มอยู่ก็สามารถติชมเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดในคลิปหน้าคลิปถัดไปของน้องเอ็มนะครับสำหรับวันนี้น้องเอ็มต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย